สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนมืดพี่น้องออกออกล่าหากินกลางคืนพี่น้องหาเยื่องตะกะแตน จีรีจีน่ายเอาทุกอย่างแล้วนะว่าแต่เป็นของอยู่ของกินมันนี่พบพ้อกันในตอนมืดกลางคืนเสียงกบเสียงเขียดอ๋อตัวทำมากับอ้าย แต่ว่าไปก็แล้วพูนบวยบวยมันเลยทังที่เพิ่นเฮาเอาของ เจอแล้วพี่น้องแต่ว่าแมงจีนายแมงรัวแมงจีรีดเนาะ เห็นว่าพี่น้อง ยามนี้มันก็ออกได้พี่น้องมันเพราะน้ำมันท่วมเด้มันท่วมหูเดี๋ยวจับกันพี่น้อง จ้วนี่ พอดีขัวแซ่บๆใส่ของกันพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องตัวที่สอง ไอ้จ้า มันมัน โอ้ตัวที่สามพี่น้อง โอ้อยู่ติดติดกันเลยพี่น้องเห็นบ่ นี่พอดีกำลังขัวแซ่บอันนี้เนี่ย มันได้เขาขายกับแพงเด้อแบบนี้เด้อมันหายาก แมงจีรีดกับแมงจีนายอันเดียวกันอยู่บ่เฮาว่าบ่แม่นดอก จีรีดก็ ทอจีรีดจีนายก็ทอจีนายจีนายตัวแดงๆบ่ ซึ่งถ้าน้ำเปียกหลายแบบนี้มันก็บ่มีเลย เพราะมันก็จะอยู่แต่ตามมันแห้งแล้วตัวเสียงห้องนะโอ้ย จักแม่นอีหยังตัวอีหยาดอกสวดๆอยู่ เห็นอยู่ ได้อยู่ได้นี่นะ
ตัวบ่มีปีก
โอ้แต่ว่าเฮได้นี่นะพี่น้องขนาดบ่มีปีกนะ โอ้ โอ้ยเจ้า แป๊บเดียวจะเพิ่นเอาในใช้ไว้ว่าขนาด เลาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบ่รู้ตามภูเขา
มันเอายาก
ไทยนะ นี่ก็เต็กเอาหญ้าบ่ แต่ว่าคันผู้ไทยหุดไทยนะมันเอายากได้เพราะมันก็รีบเข้าก่อนไทยแล้วก็แล้ว ของเฮาเนาะบ่ทันฮอดสิบตัวซ้ำ อันนี้เนี่ยเขามันอยู่มันอยู่เป็นจุ่มได้ นี่แหละพี่น้องนี่นะเห็นบ่อันนี้เขาสิเอิ้นว่าจิรีดเนาะ เพราะว่าถ้าจีนายเนี่ยพุ่นบ่มีปีกนะแต่ จิรีดเนี่ยมันมีปีกแล้วนี่นี่เห็นบ่พี่น้อง อืมตัวใหญ่เลยถือว่าใหญ่สุดได้นี่นะ ใหญ่สุดได้อันนี้นะ เลาะสองคนกับอ้ายเป็นจังได๋พอจะบ่ นี่นี่นี่เจออีกแล้ว
โดนจึงเห็น
โอ้ตะกแตนก็บินมาอีก นี่เจออีกแล้ว
นั่นนั่นตัวหนึ่งไป
เฮ้ยเอ้ยยอ นี่ นี่มันจะเห็นปานใดเฮาจะจับก่อนมันสีอันเดียวกับพางแน่ไปแล้วไปแล้ว เอามาตัวนี่ ครับ สอง โอ้ให้นี่หลายตัวเติบ อันนี้แล้วมันพอเอาเขามันอยู่แล้วมันก็อยู่ซ่อนเลยนี่ ตัวนี้ก็เต็กจนเฮาสิเหยียบมันพี่น้อง ภาพมันก็มั่วสั่นในจังหน่อยพี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว จับเสร็จ เห็นบ่พี่น้อง อือหือ เสร็จเฮาโลดนี่ โอ้เสียงห้องจิตจิตจิตเสียงห้องนี่ก็แม่นนะพี่น้องแต่มันห้องในหูมันสิอยู่ในปากหูนะมันออกมามันขึ้นมาเลย อันเดียวกับจิโร่แล้วเพิ่นบ่เดินสิบเอ็ด สิบสองนะ ทงเกี่ยวเข่านะ มันออกมาไข่แล้วมันก็ห้องกิ๊กๆกันเด้เฮาเจอแล้วตัวผู้ห้องนะ เห็นบ่พี่น้องตัวผู้ห้องนะ แต่ว่ามันอยู่ในหูแล้วหั่นทันบ่โอ้ยบ่ทัน เข้าไปในหูแล้ว อยู่เป็นหมู่พี่น้องนี่ หนึ่ง ค่อยๆไปพี่น้อง นั่นนี่ตัวที่สองนี่ โอ้มันอยู่โอ้เยอะ อืม ดินแบบนี้มันเยอะง่ายอยู่ให้หน้าแบบนี้พอมันอันนั้นเด้ เห็นบ่ได้หอตะกะแตน เอาเบิดนะว่าจะเป็นของกิน ตะกะแตนมาข้าวมาเขือทึบ จวด อันนี้มันเต็มผูได้ไง ใส่ของกันพี่น้อง ก็ได้พี่น้องโอ้ นี่แหละของแซ่บ แมงขนูนนี่แบบคมๆขี่จักหน่อยเอาโอ้ยโลดนี่นะ บ่อยากเห็นปีนี้บ่ได้นะทำบ่เยื่อมึงแล้ว ตัวแดงๆบ่ทันออกโลนั่นใดตั้งมันบ่มีมันเบิดบ่ มีอยู่แต่มันบ่หลายส่วนหน่อย มาฮอดหน้าบ่าวไซแล้วพี่น้อง ตอนอันเฮาไทยหุดแล้วก็ไทยตกกานะ เห็นมันโอ้หลายเติบไป มันขึ้นมาตามก้อนขี้ไถนะ เฮาก็ต้องลุ้นต้องคอยนะ ว่ามันสิได้บ่บ่ทำมาเยื่องอหลี ตอนเฮาเฮ็ด ตอนไถนาขาดนานะโอ้ย มันแตะอยู่เจอแล้วบ่ เจอตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวน้อยมันก็ซ้ำจิรีที่ได้แล้ว ในนาบ่าวไซเจอแล้วตัวแรกแหกมาน จวดโอ้ย ไปเฉยเอ้าเล่นมา นี่นี่นี่เข้ามาพี่แล้วเสร็จเอา นี่พี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง มันมานนะคนมานพี่น้อง อืมนี่เจออีกแล้วนี่ โอ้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  โอ้ไปช่วยไปช่วยไปช่วย โอ้สองตัวสองตัว เข้าหากันแล้ว หนึ่ง สองนี่ ว้าเสียงห้องแจ๊ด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 อยู่ แต่ว่า อันอยู่ในหูดอกอันที่ห้องอันแอดแอดแอดนะ เอาเพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นก็เซียนของเพิ่น เฮาเห็นแล้วแต่ว่า มันจะอยู่ให้เอาบ่ นี่ตัวนี้นะอยู่เทิงนี่เอาได้นี่ เห็นบ่นี่ห่มนี่เนี่ย เออจะเข้าหูเลยนะนะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ทันบ่จักหนึ่งสองโอ้ทันเฉย แจ๋ว แก้วโลดนะ หมองนี่สามตัวพี่น้อง นี่นี่หนึ่งนี่ แล้วก็ สองนี่ สามนี่สี่ โอ้ย ขึ้นมือเขาอีกจับนี่ อืมมันแบบมันได้ชอบ หลายหลายพอแล้วได้แถวนี้นะพี่น้องเก็บเอาเก็บเอา โอ้เจ้า สองแล้วบ่สามแล้วบ่จังนะ
สามแล้ว
หูเจ้า
นี่ตัวหนึงพี่น้องพี่
หู อยู่เป็นหมู่ ทางพี่ก็เห็นแล้วนี่นะนี่นี่นี่ เนี่ยไปทางใดล่ะนั่นนั่นนั่น เอาละกว่า
เอาตัวนี้ก่อน
เอาสองพี่ทางพี่ก็ เอาทางนั้นก่อนเอา มันเป็นมันใช้เบิ่งดู พู
มีแต่ใบไม้พี่น้องเอ้ย
นเจ้า ใบไม้นี่ใช้ โอ้แจ๋วเด้อจับอยู่แล้ว นี่นี่จัน
มันไปเลย
นั่นดินั่นน่ะมันไปนั่นนั่นไฟเขาน่ะ โอ้บุไปเห็นนะตัวนึงนั่นน่ะ นั่น ทำเก็บ หลายตัวเติบเด้อ
เบิดแล้วบ่
จังว่าอยู่เราไปเรื่อยๆ เขาไปเยื่องหาเห็ดแล้วมันบ่ได้เนาะ เขาก็จำเป็นตัวเปลี่ยนแผนตัว เจอแล้วบ่
เจอแล้ว
โอ้มีแต่จิรีดหรือมีจีนายนำ ผสมกัน
กิเลสนี่แหละ มาต้นๆจึงเห็น
จิรีด ตัวมีปีกเขาเอิ้นจิรีดบ่ ถ้าตัวบ่มีปีกเอิ้นจีนาย ให้นี่บ่อยากดกปานใดเนาะ
อืม
มึงแต่ดำคอก็ยังบ่เปลี่ยนปานใดนะให้นี่ปวกก็ดอก เฮ็ดยาก เก็บเอาอีกแล้วเจ้า ให้ลุ่มบ่ มึงแน่พี่น้องนี่ นี่หนึ่งโอ้ลายอะไรหมู่นี่ก็ โอ้ยหูมันก็ สองนี่ ยัวยัวโลด เราเห็นนี่สามนี่ โอ้ยข้างหลังตัวนั้น
นี่ใส่ นั่นนี่นั่นเอาตัวนั้น
นี่ โอ้หูกับหูน้อยก็ดอนี่
ออกไปเลย
บ่เข่าซับ เอาใส่ของใช่ขนาด มันนี่ นี่ มันได้อยู่ปู ใช่ไปใช่เลย เห็นเมื่อกี้
นั่นนั่นเอาตัวนั้น
ไปเหยียบแล้วทางหลังนะโอ้เฮ้ยแท้ บ่ได้ บ่ได้เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวมันมีปีก นี่ นี่ โอ้ย โอ้นี่ จับแล้วนะนี่ จิลี
ใส่ใส่
หืม
ไปเบิดเลย
ยังบดนะใช่นี่ เห็นบ่นี่
มันบ่เห็น
นี
โอเค่
ใช่ นี่ ท่านี่ก็ย่างอยู่ได้ตัวนั้นนะ ตัวไปเหยียบมันแล้วบ่จ๊ะ มาได้นี่นี่เห็นบ่นี่ สองสามผู้นี่ นี่ นี่ นี่ตัวนี้นี่ นี่อู้
เก็บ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 
แก้ว แก้วนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ เป็นฟูงอยู่
อืม
นี่
บ่เมื่อยบ่เมื่อ
ว้าย เต็มกำอาญาตอนนี้นะ เก็บใส่ของก่อนใส่ของก่อน ใส่ของก่อน มาได้มาได้ ใส่ของก่อน มุนนะแล้วขนานะเฮ้ย โอ้ เอาของก่อน จนบ่อยากเชื่อสายตาว่ามันจะเยอะ ขนาดนี้เดี๋ยวก่อน โอ้พี่น้องนี่ นี่ จ้วลูกกูเปลี่ยนมือกู นี่ ฮอดแล้วพี่น้องเมื่อยแฮงในหลายเติบ อืมเขาดำมือคือแปลว่าคันเฮาแก่นี่มันสิออกอยู่เบิด <laughs> เนาะ
อืม
มันออกได้นี่เบิด
บ่ต้องแก่ดอก
นี่ของเฮาของน้อยๆนี่โอ้หนักคึก ลาไปภาพนี้แล้วพี่น้องฮะใครว่ามันออกได้เลยมุนออกนี่
ไผวะ เตรียมพร้อมอยู่
อากูแล้วลงไปนี้นี่แล้วบ่ ออกหมดเลย
ตายอยู่แล้วกันกินฮอดมื้อเช้า
มาแล้วพี่น้อง ปิดคลิปกันนะพี่น้องเนาะจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องป้าโทเมื่อยแห้ง เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องนี่แหละไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง แมงจิลีกับแมงจีนาย บายดี